ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็ยังอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดบุรีรัมย์กับ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่บูธนะคะ DG RANCH นะคะท่านผู้ชมคะ DG RANCH Brahman and Beef Master Cattle ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์ม DG RANCH กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมเต้ครับพระครูมุ่งงามครับ
ค่ะ
DG Ranch อยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ค่ะอยู่กับ
อำเภอคลองขลุงครับ
ค่ะอยู่อำเภอคลองขลุงนะคะ
ครับผม
จังหวัดกำแพงเพชรที่ของ
ครับ
DG เนี่ยเลี้ยงวัวทั้งหมด กี่สายพันธุ์คะ
เป็น2สายพันธุ์ครับเป็นวัวบราหมันเทาครับแล้วก็
ค่ะ
Beefmaster ครับผม
อ๋อเป็นบราหมันเทา
ครับผม
คือระบุเลยบราหมันเทาบราหมัน
แดงก็มีครับติดบ้างนิดหน่อยครับครับผม
แดงอ๋อมีอยู่ อ๋อแต่จะเน้นที่เทา
ครับ ครับผมใช่ครับ
ค่ะตอนนี้เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วคะของ DG นะคะ
ตอนนี้เข้าปีที่4แล้วครับ
เข้าปีที่4 แล้ว
ครับผมใช่ครับ
มีวัวเยอะไหมคะที่ฟาร์ม
ตอนนี้ตก60ตัวแล้วครับ
60 ตัว 60 ตัวนี่คือแม่พันธุ์เหรอคะ
ครับครับผม แม่พันธุ์ใช่ครับแม่พันธุ์นำเข้ามา
โอ้โหมีแม่พันธุ์60 เป็นวัวนำเข้า
ตัวนำเข้าทั้งหมดครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นบราหมันเกรย์ก็คือบราหมันเทาทั้งหมดเลยแต่ว่าบราหมันแดงเราก็มีอยู่
ถูกต้องครับ มีอยู่ครับ
แต่ยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะครับ
อนาคต
ครับ
น่าจะมีอีก
ก็ ขยายฝูงเรื่อยๆครับ
ค่ะตอนนี้เริ่มต้นได้4 ปีแล้วกับพันธุกรรมที่นำมานี้เป็นพันธุกรรมจาก
ครับผมใช่ครับ จากJD Hutchins ครับ V8 Blue Eyes ถ้าเป็นบราหมันเทานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วส่วนบีฟล่ะคะ
Beefmaster ก็ ตอนนี้มีของ PW ครับแล้วก็ Lizzy Emon Land ครับแล้วก็ L2
อื
อันนี้เป็นฟาร์มชั้นนำของ
ม
Beefmaster ด้วยครับครับผม
ค่ะ ตอนนี้คือนำพาเป็นพ่อพันธุ์
ตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์จากฟาร์ม PW ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูพ่อพันธุ์ตัวนี้ก่อนเลยเนาะเป็นพ่อพันธุ์จากPW ซึ่งนำเข้าคุณเต้นำเข้าเอง
ครับผม ครับครับผม ครับผม ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้มีอายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้3 ปีครึ่งครับผม
3 ปีครึ่งตอนนี้มีรีดน้ำเชื้อไหมคะ
ครับ ตอนนี้จะเดี๋ยวส่งรีดน้ำเชื้อหลังจากจบงานบุรีรัมย์เนี่ยครับครับ
อ๋อรีดน้ำเชื้อได้แล้ว
ครับคือเดิมเขาเองก็มีผลงานแล้วที่อเมริกาคือตัวเนี้ยคือเขาเองมีเป็นเจ้าของรางวัล
ค่ะ
Grand Champion ในงาน National ในปี2019อะครับแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์
ค่ะ
ดีเด่นครับในปี 2019 Bull of the Year ได้รับรางวัลมาแล้วด้วยส่วนหนึ่งครับครับ
อืม ค่ะอยู่ที่อเมริกาเลย
อเมริกาเลยครับ
ก็เลยนำเข้ามาเพื่อจะมารีดน้ำเชื้อขายในเมืองไทย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมคะถ้าเกิดน้ำเชื้อของตัวนี้เจ้าตัวนี้นะคะชื่อเจ้าอะไรนะคะ
เจ้า Empire ครับ
เจ้าเอ็มพาย
Empire
เจ้าเอ็มพายตัวนี้ถ้าเรารีดน้ำเชื้อออกมานี้ได้คิดว่าจะขายในราคาเท่าไหร่คะถ้ามีคนสนใจ
เบื้องต้นก็คือโดสละ800ครับโดสละ 800ชุดละ6,000ชุดหนึ่งมี10โดสครับผม
ค่ะโลละ800 ค่ะอ๋อมีจำหน่ายแน่นอนคือหลังจากจบงานนี้แล้วคุณเต้ก็จะเอาเข้าศูนย์ละศูนย์รีดน้ำเชื้อ
อา ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะพร้อมแล้วที่จะรีดน้ำเชื้อ
ถูกต้อง
แล้ววันนี้มีนำมาเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวคะมาในงานนี้
วันนี้มีมาทั้งหมด10ตัวครับแต่จะเอาเข้าประกวดประมาณ5ตัวครับผม
10ตัว อ๋อเอามาทั้งหมด10 ตัว
นอกนั้นก็เอามาโชว์
ค่ะ
ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นฟาร์มน้องใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะที่มีวัวถือว่าพันธุกรรมที่เด็ดมากนะคะ
ครับ ครับ
ทั้งนำเข้าทั้ง Beefmaster
ครับ
ทั้ง Brahman Grey ก็คือบรามันเทาซึ่งอย่างที่บอกคุณเต้นำเข้ามาแต่ละตัวถือว่าเด็ดทุกตัวเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของบรามันเทากันดีกว่าว่าวันนี้ที่
ครับ ครับ
DG RANCH เนี่ยเอามาทั้งหมดเนี่ย10 ตัวนี้มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ
ของผู้อาย
ค่ะ มาเลยมาตรงที่นี่ก่อนเลยไปทางนี้เลยค่ะคุณเต้พานำเดินไปดูเลยค่ะ ค่ะ
เปิด
อ่ะ
เอฟตัว
สุดยอดค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อพันธุ์ Beefmaster ที่อนาคตคนไทยต้องได้ใช้น้ำเชื้อตัวนี้นะคะสำหรับพ่อพันธุ์ beef ที่ใครที่สนใจ Beefmaster อยู่นะคะที่สนใจในพันธุ์
ปล่อยก่อนเลยก็ได้ที่รัก
ที่พันธุกรรมตัวนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะตัวนี้เป็นตัวที่ถือว่า Empire เจ้า Empire นะคะนำเข้าจากอเมริกาซึ่งคุณเต้นำเข้ามาเพื่อจะผลิตน้ำเชื้อให้กับเกษตรกร ชาวไทยได้ใช้กันนะคะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะทางนี้เลยค่ะคุณเต้
ตัวหนึ่งเดี๋ยวออกมาด้านนอกไหมฮะแล้ว
อ๋อมาก็ได้ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตัดต่อไว้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่ดีจีนำเข้าใช่ไหมคะคุณเต้คะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็น ไปทางนี้นะคะเหมือนเดิมมุมเดิมเลยค่ะพี่ โอเค โหสวยงามมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะในส่วนของตัวนี้เลยค่ะพี่เต้คุณเต้
ครับผมตัวนี้เป็นงัวนำเข้าเพิ่งจะเอาเข้ามาถึงไทยได้3 อาทิตย์นี้เองครับออกจากกักโรคมาครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นงัวประกวดของอเมริกาผ่านสนามมาบ้างแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมก็ตัวนี้เป็นลูกของทรัมป์ครับมิสเตอร์เบอร์ทรัมป์ในแบรนด์
เป็นลูก
Blue Eye นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือแบรนด์บูอายนี่ก็คือฟาร์มของบูอายที่อเมริกา
ใช่ครับผม
ถูกไหมคะแล้วซื้อตัวนี้มาเป็นแม่พันธุ์เหรอคะ
เป็นแม่พันธุ์ครับ
อายุเท่าไหร่ล่ะคะตัวนี้
ตอนนี้อายุ19 เดือนครับ
19 เดือน
ครับผม
ค่ะตัวนี้คือเจตนาของคุณเต้อยากจะมาเป็นแม่บล็อกเหรอคะหรือยังไงคะ
เป็นแม่บล็อกในอนาคตอันนี้คือผมกะว่าจะเอาไปทำเจาะไข่ทำ IVF แล้วก็เก็บไข่ไว้ส่วนหนึ่งก่อนแล้วปล่อยให้เขาตั้งท้อง
อ๋อ ค่ะ
ทีหนึ่งอะครับผม
ค่ะอ๋อแล้วก็คือโปรเจกต์ในวันข้างหน้า
ครับ ก็เกิดพันธุ์จำไว้ก่อน ครับผมใช่ครับ
เราน่าจะทำอย่างนี้คือ IVF นะคะตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ถือว่าสวยงามมาก
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ
พันธุกรรมนี้เป็นลูกของทรัมป์
ครับเป็นลูกทรัมป์ครับ
แล้วก็แม่เขาจะเป็นสายไหนคะ
แม่เขาเป็นสายลูซันครับผม
อ๋อวูดซันโอ้โหท่านผู้ชมคะอายุ19 เดือน
19 เดือนครับ
ค่ะท่านผู้ชมอีกไม่นานนะคะก็เราก็จะเห็นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะของ DG RANCH นะคะท่านผู้ชมคะเราจะโดยนำแม่พันธุ์นะคะที่เน้นเป็นมุ่งเน้นในส่วนของพันธุกรรมวัวเทานะคะคือชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเหรอคะในวัวเทา
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับชื่นชอบในส่วนตัวชอบในกล้ามเนื้อความ
ค่ะ
มี pigment อะไรเงี้ย
ค่ะ
ลำตัวก็คือจะโดดเด่นกว่างัวแดง
ค่ะ
ครับ
ก็เลยนำเข้ามาก็เลยชื่นชอบแล้วก็จะมาพัฒนา
ก็เลย ใช่ครับ
ต่อยอดในส่วนของพันธุกรรมบราห์มันเทา
ถูกต้องครับ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นแบรนด์ของ Blue Eye ตัวหนึ่งนะคะที่คุณเต้นำเข้ามานะคะมาอยู่ในฟาร์มของ DG บราห์มัน DG RANCH นะคะท่านผู้ชมคะโปรดติดตามฝากติดตามฟาร์มนี้นะคะฟาร์มน้องใหม่ที่ก็ถือว่ามาแรงนะคะท่านผู้ชมวัวแต่ละตัวถือว่าเด็ดเด็ดกันทุกคนเลยค่ะทุกตัวเลยค่ะรวมถึงตัวนี้ด้วยแบรนด์ Blue Eye แล้วก็รวมไปถึง Beef Master นะคะที่คุณเต้ กำลังนำมาเพื่อจะมาขายน้ำเชื้อแล้วก็มีตัวเมียไหมคะ
มีตัวเมียครับอันนี้เป็นตัวเมียเลือดร้อยเหมือนกันนะครับ
มีตัวเมีย ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นของ Beef Master ของ DG RANCH ที่นำเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ตัวนี้ Beef Master อายุเท่าไหร่ละคะคุณเต้คะ
อายุประมาณ 14 10ถึง18เดือนนะครับ
18 เดือน
ครับผม 14ถึง 18
โอ้โห โอ้โห อันตัวนี้วันนี้คือเอามาโชว์อย่างเดียว
เอามาโชว์ให้เกษตรกรได้ดูรู้จักสายพันธุ์
ได้รู้จัก
Beefmaster เป็นยังไงตัวเมียเลือดร้อยเป็นยังไงครับผม
อันนี้คือเลือดร้อยเลย
เลือดร้อยเลยครับ
อ๋อเลือดร้อยเลยที่นำเข้าจากอเมริกาเหมือนกันเหรอคะตัวนี้โอ้โหเป็นพัฒนา
เหมือนกันครับ อันนี้ผมนำเข้ามา20ตัวครับ
20 ตัว
20ตัว
Beef Master
Beefmaster ครับ
20 ตัวเลย
20ตัวเลย
กับพ่อพันธุ์1ตัวก็คือเจ้าเอ็มพายนี้เป็น 21 ตัวกับแม่พันธุ์นี้โอ้โหท่านผู้ชมคะนี่ค่ะสีของ
ครับ ใช่พ่อพันธุ์ 1ตัวเป็น 21 ตัวใช่ครับ
Beef Master หนึ่งเป็นพันธุกรรมหนึ่งที่หลายๆคนเกษตรกรก็ยังสงสัยว่า Beef Master มีความโดดเด่นอย่างไรนะคะความโดดเด่นของ Beef Master ของเขาเป็นยังไงครับคุณเต้ที่ชื่นชอบ ในพันธุกรรมนี้อะค่ะ
Beefmaster เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายครับแล้วก็โตเร็วอัตราการแลกเนื้อดีครับสมบูรณ์พันธุ์ดีเชื่องครับแล้วก็ทนร้อนถ้าเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์ที่เป็นเลือดยุโรปอย่างเช่นแองกัสแล้วก็
ค่ะ
ชาโลเล่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ทนร้อนได้ดีกว่าครับ
ค่ะ
แล้วก็กินเก่งมีความเชื่องอย่างเงี้ยคลอดลูกออกมาก็สามารถแบบไม่ดุร้ายครับเข้าไปเล่นเข้าไปจับได้เลยแล้วก็
กินเก่ง อืม โดยนิสัยของ
ของพื้นฐานของเขาเอง
อ๋อเนี่ยนะคะ
ครับผม ปรับปรุงมา
ค่ะแล้วตัวนี้ล่ะคะสีดำตัวนี้ก็คือ
ตัวนี้ก็เป็น Beefmaster เหมือนกันครับ
คะ
คือต้องบอกว่า Beefmaster เนี่ยครับเป็นเขาไม่ได้สนใจลักษณะของสีก็คือมันจะมีทั้งหมดสีแดงสีดำลายแฟนซีอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สนใจเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงครับอันนี้ก็เลยเอามาโชว์ให้ที่นี่ดูว่า Beefmaster นะมีความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เหมือน
อ๋อมีความหลากหลายไม่
บราห์มันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับผม
ตอนแรกมองไปนี่ก็เป็นวัวนม
เป็นวัวนมใช่ครับหลายๆคน
หลายๆคนถ้าไม่พูดนี่ก็คือไม่รู้เลยเข้าใจว่าเป็นวัวนมแต่จริงๆไม่ใช่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่
เป็นอีกหนึ่งสีของ
ของ Beefmaster ครับ
Beef Master อ๋อที่มุงจริงๆแล้วบางคนจะมองว่าถ้าเป็น Beef Master จะมุ่งไปที่สีแดงอย่างเดียวเอาจริงๆแล้วไม่ใช่มีความหลากหลายและก็มีสีดำ
ครับผม ครับใช่ สีดำแล้วก็แฟนซีเลยลายดอกลายอะไรเงี้ยเต็มเลย
อ่า เออ มีลายๆนี่ก็มีใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เป็น Beef เหมือนกันแต่ถ้าอยากให้รู้จริงๆก็ต้องดูที่ใบพันธุ์ประวัติ
ครับ ครับใช่ ใช่ครับใช่ถูกต้อง
ถูกไหมคะว่าพันธุกรรม
ครับผมใช่ครับ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะหลายๆคนที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับ Beefmaster อยู่นะคะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่วัวนมนะคะท่านผู้ชมค่ะคือวัว Beefmaster อีกหนึ่ง สีก็คือหลากหลายสีอย่างที่คุณเต้บอก
ครับ
ไม่มีเฉพาะสีแดงค่ะท่านผู้ชมมีแฟนซีมีสีนู่นสีนี่รวมไปถึงสีดำที่หลายคนบอกว่าอุ้ยวัวนมหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะที่คุณเต้บอกว่าทำไมถึงเลือกมาเลี้ยงบีฟหนึ่งด้วย
ครับ
การอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เลี้ยงง่ายโตเร็วกินไม่เลือกครับ
ค่ะ
ลงแปลงเนี่ยสมมุติว่าจะเป็นบราห์มันก็จะเลือก ยอดหญ้าที่ดีอะไรเงี้ยเลือกหญ้ากินอะไรเงี้ยแต่เป็น
ค่ะ ค่ะ
Beefmaster นี่เขาลงแปลงปุ๊บเขาจะกินดะเลยครับไม่ได้เลือกไม่ได้
อ๋ออันนี้คือปล่อยแปลงได้เลย
ปล่อยแปลงได้เลยครับ
ทั้งวันเหมือนเลี้ยงได้ทุ่งได้เลยใช่ไหมคะ
เลี้ยงเหมือนกันใช่ครับใช่
อ๋อ Beefmaster นี่ไม่หอบ
ไม่หอบครับ
โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ถ้าเทียบกับสายพันธุ์ยุโรปนะครับ
ค่ะ
ไม่หอบครับ
ไม่หอบเลย
ทนหนาวทนร้อนคือเขาปรับปรุงมาในเรื่องของ สภาพอากาศด้วยครับตอนนี้ครับ
คือ Beefmaster นี่เหมาะกับบ้านเราด้วยอากาศที่ร้อนเนาะอุณหภูมิที่ร้อนแล้วก็พื้นที่นะคะบริบทในการกินหญ้าแทะเล็มได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ครับผม เหมือนกันเลยครับ
โอ้เลี้ยงง่ายโตเร็ว
ครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับครับ
โอ้นี่นะคะท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งทางเลือกนะท่านผู้ชมคะที่ใครหลายๆคนกำลัง
ครับ
ศึกษาอยู่ว่า
ครับ
Beefmaster น่าเลี้ยงไหมนี่นะคะคือข้อดีของ Beefmaster คือ1เลี้ยงง่ายโตไวนะคะอัตราแลกเนื้อก็มาเร็ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วสีก็หลากหลายสีด้วยท่านผู้ชมไม่ได้มีสีเดียวนี่คือหมายก็เป็นครั้งแรกเพิ่งมีความรู้ใหม่เหมือนกันว่ามันมีสีนี้ด้วยก็คือเคยเห็นนี่ก็คือแต่สีแดงเลยแหละนะคะแล้ววันนี้มีโอกาสดีเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบราห์มันเทาของที่นี่กันนะท่านผู้ชมค่ะว่าเขามีความสุดยอดแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ ได้เห็น ครับ
รอดได้เนาะ <chuckles>